ข้าวสารแรง CPU หวาน ต้อง I have CPU สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไม่เติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผมซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับลิงก์เข้าจะอยู่ที่ description เนาะและที่สำคัญครับขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับตู้ Ayaka rerun รอบที่1นะครับเผื่อมี rerun รอบที่2 3 4 5 6 7 8 9 10 ในอนาคตนะแล้วก็จะคุยกันถึงตู้อาวุธนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ตู้ Ayaka ก่อนละกันนะครับทีนี้ตัวละครทุกตัวในเกมเนี่ยของตัวนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ผมทำข้อควรรู้ไว้ทั้งหมดแล้วฉะนั้นผมจะไม่เจาะผมจะสรุปคร่าวๆให้ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไม่มีพูดถึงอะไรสำคัญสำคัญให้เล็กน้อยก็แล้วกันนะครับเพื่อที่คุณจะได้ตัดสินใจถูกเนาะถ้าอยากได้ข้อมูลที่ลึกขึ้นเดี๋ยวผมจะแปะข้อควรรู้ตัวละครทั้งหมด ที่ลิงก์ description นะครับส่วนอาวุธก็เดี๋ยวจะไล่รีวิวไปตามเท่าที่ผมจะรีวิวได้เลยนะมันก็จะมีที่มันไม่ควรจะพูดถึงก็มีแค่ The Bell อันเดียวนะที่เหลือก็พูดถึงได้หมดเลยนะครับ สำหรับตู้ตัวละครนะครับ Ayaka เนี่ยเป็นตัวละครน้ำแข็งที่โหดมากนะครับโดยมันจะเล่นง่ายมากๆถ้าเกิดคุณสามารถทำค่ารีพลังงานได้ที่ประมาณ140แล้วก็มีดิโอนาถือ Sacrificial หรือว่าถือเป็น Favonius แล้วก็ใส่หัว Crit Rate เพื่อ gen พลังงานให้น้องนะครับ damage หลักๆของน้องเนี่ยมาจากการกด burst ให้โดนมอนหลายๆตัวมากกว่าการตีปกตินะครับฉะนั้นเราควรเน้นที่ damage ของ burst มากกว่าเพราะว่าเราสามารถแพ็คได้ง่ายแล้วก็คาดหวัง damage ได้ค่อนข้างจะมั่นคงและแน่นอนกว่านั่นเองนะครับเป็นตัวละครสาย Frozen ที่ผมใช้คำว่าดีที่สุดในเกมณปัจจุบันกันแล้วกันนะครับมันไม่มีตัวละคร Frozen ตัวไหนจะทำได้ดีกว่า Ayaka ส่วนการวีเนี่ยถ้าเกิดเทียบกันมาแล้วจริงๆจะยังสู้ Ayaka ไม่ได้นะครับถ้าเป็นทีม Frozen ส่วนการวี Reverse Melt มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะเพราะว่าเราเล่นเป็นการทำปฏิกิริยาละลายย้อนกลับฉะนั้นใครกำลังมองหาทีม Frozen แล้วอยากอัปเกรดจาก Rosaria ขึ้นมาเป็น Ayaka หรือว่าอยากปลด Constellation ของ Rosaria เพิ่มเนี่ยตู้นี้ตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วก็ Ayaka เป็นตัวละครน้ำแข็งสาย Frozen ที่เก่งที่สุดแล้วณปัจจุบันนะต่อไปก็คือ Rosaria ครับสำหรับ Rosaria เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถเล่นเป็น Frozen ได้เล่นเป็น support เพื่อมาแจกพลังงานแจก crit rate ได้นะหลักๆตี้ที่ถ้าเอาน้องไปอยู่แล้ว meta จริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่3ตี้ครับ1คือ Frozen ในกรณีที่คุณไม่มี Ayaka เพราะมันสู้ Ayaka ไม่ได้นะครับโดยบังคับว่าถ้าเลือกได้คุณควรจะมีชงยุนเพื่อที่การตีปกติของคุณจะได้เป็นน้ำแข็งด้วยนั่นเองนะครับ2คือคุณสามารถนำน้องไปเป็น support ครับ support เนี่ยคุณนำไปเล่นในตี้ของยูล่าครับแล้วคุณทำค่ารีพลังงานที่ประมาณสัก180 200 แล้วใส่เป็นหอก Favonius และมี Constellation 6 ครับเพราะว่า C6 ของน้องเนี่ยสามารถลดต้านทานกายภาพได้อีก 20% ครับมันเลย work มากๆซึ่งตอนนี้ทีมที่ผมเล่นและผมโอเคที่สุดเนาะก็จะเป็นยูล่า Rosaria C6 ยาเอะและก็ดิโอนาเพื่อ gen พลังงานโดยที่ตัวยูล่าจะมีพลังงานแค่ 140% ก็เหลือกินเหลือใช้แล้วแบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็สามารถลดต้านทานกายภาพรวมๆได้แล้วอยู่ที่ประมาณ 80% เนาะ Superconduct 40 ตัวเองประมาณ 20 นิดหน่อยนะครับที่ talent ของ E เวลาเรากดค้างนะครับแล้วก็ Rosaria ที่ C6 ลดได้อีก 20 นั่นเองครับและที่สุดท้ายคือ Rosaria Reverse Melt ครับเก่งมากๆกับมอนกลุ่มที่กระจายตัวกันนิดนึงแต่ว่าไม่มากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมอนเดี่ยวมันจะสู้ตี้ National Vaporize ไม่ได้ก็คือชิงชิวเซียงหลิงเบนเน็ตนะจะสู้ตี้นั้นไม่ได้นะครับแต่ถ้าใน condition ที่มอนมันกระจายกันหน่อยแล้วคุณไม่สามารถแปะน้ำ monster ทุกตัวได้เนี่ยนะ condition พวกนี้เนี่ย Rosaria Reverse Melt จะดีกว่าทุกกรณีเลยครับแต่ถ้าพ้น condition นี้ไปเนี่ยยังไงสู้ Reverse Vaporize ไม่ได้เลยนะครับ Reverse Vaporize ดูดีกว่าทุกกรณีครับโดยเฉพาะถ้าเป็นมอนเดี่ยวนะต่อไปคือน้องสายหยุดครับน้องสายหยุดเนี่ยข้อดีคือเป็นตัวละครฮิวที่ถือดาบใหญ่ได้และใช่ครับน้องเป็นตัวละครฮิวที่ลดต้านทานได้ครับนั่นคือข้อดีที่สุดของน้องครับทีมที่นำไปใช้ดีมากๆคือทีมที่คุณต้องการการลดต้านทานธาตุเช่นคุณใช้เป็นตี้ Rosaria condition แบบนี้คุณมักจะใช้ Rosaria ชงยุนใช่ไหมครับคุณสามารถใส่ Sayu เป็นฮิวได้ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคุณจะไปใส่อะไรมาช่วยก็แล้วแต่คุณจะไปใส่ชิงชิวมาเพื่อแปะน้ำจะไปใส่โมนาเพื่อแปะน้ำได้หมดเลยครับและ Sayu เนี่ยพอเป็นตัวละครดาบใหญ่สามารถถือวูฟได้ครับแต่ข้อเสียหนึ่งที่คุณต้องพิจารณาคือเวลาคุณกด E 1ครั้งมันเสียเวลามากอย่างที่1ครับแล้วก็อย่างที่2คือน้องฮิวไม่ได้แรงขนาดนั้นต่อให้คุณจะอัด ATK แน่นๆครับแต่ถ้าถือวูฟคุณก็แจก ATK ให้เพื่อนได้เวลาที่ monster เลือดต่ำนั่นเองนะครับฉะนั้นก็เป็นตัวละครที่ดี utility สูงมากๆแต่ยังสู้จีนไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นตาม condition ตรงสามารถ buff damage ได้มากกว่าจีนเพราะว่าจีนเนี่ยถ้าไม่มี C2 มันบวก attack speed ไม่ได้เนาะแถมตัวจีนเนี่ยไม่สามารถถือดาบอย่างวูฟได้แต่ว่าจะไปถือเป็นตัวดาบ Freedom Swan เพื่อแจก ATK แทนได้นั่นเองนะครับหลักๆก็ประมาณนี้แหละเนาะถ้าไม่ได้มีของอะไรขนาดนั้นยังไม่มีจีนแล้วอยากได้ Sayu เนี่ยก็โอเคโดยเฉพาะทีมไรเดนไฟฟ้าล้วนใช้ดีโคตรโคตรเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณต้องการฮิวหนึ่งตัวที่มันลดต้านทานได้คุณจะได้ใส่ไฟฟ้าได้3ตัวเช่นคุณจะใส่ยาเอะไรเดนซาระตัวหนึ่งคุณก็ต้องใส่ฮิวที่เป็นลมอยู่แล้วเพื่อลดต้านทานนั่นเองมันคุ้มกว่าใส่เบเน็ตนะครับการันตีให้เลยนะครับคุ้มกว่าใส่เบเน็ตนะครับตัวต่อไปก็คือ Razor ครับสำหรับ Razor เนี่ยก็เป็นตัวละครกายภาพที่ทำ damage ได้ดีมากๆตัวหนึ่งก็แล้วกันครับแล้วก็ถ้าไปเจอ monster ที่ มันไม่กระเด็นเนาะคุณสามารถเล่น overload ไปด้วยได้โดยคุณตีเป็นไฟฟ้าแล้วก็เซียงหลินเป็นคนปิด overload อะไรแบบนี้คุณจะใส่เป็น Razor National ยังได้เลยครับ Razor ตีกายภาพแรงๆแปะสถานะไฟฟ้าใส่มอนมีดาบน้ำชิงชิวแปะติดน้ำไฟฟ้าก็เหมือนกับเล่นไรเดน National ครับแต่ว่าใช้ damage เป็นกายภาพแทนแล้วก็เบากว่านั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องมอนกลุ่มก็จะสู้ไม่ได้แต่ว่าก็สามารถทำให้เซียงเหลียงคุณติด Vapor Load ได้ก็คือ Vaporize บวก Overload นั่นเองนะครับแต่ว่าจริงๆตอนนี้มันไม่ได้อยู่ใน meta เนาะฉะนั้นก็ไม่ได้เป็นตัวละครที่หลายๆคนอาจจะอยากได้ณปัจจุบันนะครับแต่ว่า มีไว้เผื่ออนาคตก็ได้ครับ ต่อไปตู้อาวุธนะครับสำหรับตู้อาวุธเนี่ยดาบ Mistsplitter เป็นดาบที่ดีมากๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็น base ATK สูงให้ substat เป็น Critical Damage buff ที่แจกให้จากตัวอาวุธเป็นโบนัสช่องกลางโอ้ยโอเคมากโคตรดีใช้ได้หลายตัวนะครับก็ถือว่าเป็นดาบที่แรงกว่าเจดแล้วกันนะครับยกเว้นอายาโตะเนาะเวลามันจะใช้เนี่ยจะสามารถใช้ดาบม่วงได้แย่กว่าหน่อยนะครับแต่ว่า Ayaka เนี่ยใช้ดาบม่วงดีมากเพราะว่า crit rate เราได้แบบเยอะมากอยู่แล้ว 55%นะครับการที่เราไปใส่อาวุธเป็น crit rate อีกเดี๋ยวยิ่งทำให้มันทำ stat ยากเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใส่อาวุธเป็น Mistsplitter เนี่ยการที่คุณทำ stat มันจะง่ายคุณใส่แค่หัว crit rate มันก็จบแล้วมันก็เลยดูดีเป็นพิเศษนะครับผมหลักๆมันก็จะมีแค่นั้นแหละที่มันดูคุ้มค่ามากๆเพราะว่าในเรื่องของ substat ที่มันให้เป็น critical damage กับ base ATK tier สูงเพราะว่าที่ Frozen เนี่ยเราไม่สามารถทำพวกปฏิกิริยาธาตุที่มันมีการคูณ damage ได้ฉะนั้น EM เราไม่ได้ใช้เราจะได้แค่ ATK crit rate crit damage และก็ค่ารีพลังงานนั่นเองนะครับตัวละครอื่นๆใช้ได้ดีก็มีหมดนะครับ DPS ที่เป็นตัวถือดาบมือเดียวหรือ Sub DPS ที่ถือดาบมือเดียวครับใช้ได้หมดทุกตัวเลยครับดูดีโคตรโคตรครับต่อไปคือ Unforged หรือ Choco Banana นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนรู้ไว้คือไอ้ดาบดินเนี้ยมันไม่เคยกากแต่ใช่ครับมันไม่เคยดีไม่เคยดีไม่เคยกากคืออะไรไม่เคยดีไม่เคยกากคือไอ้ดาบเล่มเนี้ยถ้าคุณใช้กับตัวละครที่เป็น DPS มันใช้ดีมากครับทุกตัวเลยครับจะไม่มีโล่มันก็ใช้ดีมากครับมันก็คือ Wolf นั่นแหละครับถ้ามีโล่มันก็ดีกว่า Wolf ครับเพราะสุดท้าย Wolf คุณไปให้ Support Trigger ให้คุณได้ครับแต่ถ้าคุณไม่ได้ Take Field เป็น Sub DPS ดาบนี้ไม่ดีครับแค่นั้นแหละฮะ ส่วนถามว่าแล้วตัวดาบมันจะไปสู้กับพวกดาบประจำตัวได้ไหมคำตอบคือสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะดาบประจำตัวมันก็ต้องดีกับตัวละครนั้นๆเป็นที่สุดอยู่แล้วครับแล้วก็พวกซีรีส์ดินมันดีแบบนี้ทุกชิ้นเลยครับแม้แต่เซียวถ้าไปถือเป็นหอก Vortex ก็โหดชิบหายอย่างคลิปเซียวเปรียบเทียบอาวุธที่คุณเห็นที่ผมทำไปเนาะถ้าไม่เห็นก็เดี๋ยวลิงก์อยู่ description แล้วกันเพื่อเป็นการการันตีว่าจริงๆอาวุธซีรีส์ดินแม่งโคตรดีๆทุกตัวดีทุกชิ้นเลยครับแต่ว่ามันสู้4ดาวตรงสายไม่ได้ในบางตัวละครครับแล้วก็สู้อาวุธประจำตัวไม่ได้แต่มันเป็น5ดาวที่ดีครับแต่ข้อเสียหลักๆคือมันทำ crit rate crit damage ยากนั่นเองครับฉะนั้นตอนนี้ที่ผมมองออกแล้วก็จากการจัดทีมเนาะที่ใช้แล้วคุ้มค่าที่สุดจริงๆแน่ๆในกรณีที่คุณไม่ได้มีดาบประจำตัวผมให้ยูล่าเลยครับยูล่าเนี่ยผมแนะนำทีมไปแล้วข้างต้นคือ Rosaria ยูล่าแล้วก็ดิโอนาแล้วก็ยาเอะใช่ไหมครับก็นี่แบบเนี้ยสุดท้ายแล้วนะครับคุณจะมีโล่จากดิโอนาครับโล่คุณแข็งขึ้นคุณยืนตีเก็บ stack ได้มากขึ้นครับแถมคุณ take field คุณได้ ATK เต็มๆ 40% แล้วก็ทีมนี้ไม่มีตัวแจก ATK flat อย่างเบนเน็ตฉะนั้นการที่คุณได้ ATK เพิ่มมามันดูดีอยู่แล้วละครับแต่ถามว่ามันจะไปสู้ดาบประจำตัวได้ไหมมันก็ไม่ได้เนาะแต่ถ้าถามว่าแล้วมันดีไหมมันดีมากครับถ้าไม่มีดาบประจำตัวแม่งโคตรดีเลยครับฉะนั้นอย่าดูถูกหมิ่นเหยียดหยามอาวุธซีรีส์ดินนะครับมันดีทุกชิ้นแค่มันไม่เคยดีที่สุดเฉยๆครับต่อไปพวกอาวุธ4ดาวเนี่ยผมชอบมากเลยครับซีรีส์ฟาโวเนียสผมชอบทุกชิ้นครับไม่ว่าจะเป็นธนูดาบคัมภีร์เวทหอกเสียดายดาบใหญ่แม่งไม่มาเป็นเดอะเบลเฮ้ยเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้เป็นอาวุธที่ดีสำหรับการ gen พลังงานให้เพื่อนและก็ตัวเองนั่นเองนะครับฉะนั้นอาวุธซีรีส์ฟาโวเนียสคงไม่ต้องเจาะกันแล้วแหละมันดูดีมากอย่าง Rosaria ทีมที่ผมแนะนำเมื่อกี้นี้กับยูล่าเนี่ยก็ต้องใส่ฟาโวเนียสครับชิงชิวก็ควรใส่ฟาโวเนียสเพราะใส่แซกคุณเสีย flame สุดท้ายคุณติดที่ cooldown ของ Elemental Skill ของตัวชิงชิว นอกจากคุณจะต้องมายืน E 2 T ที่เสียเวลาและเสี่ยงตีนจะตายแล้วเนี่ยคุณยังทำให้ cooldown มันถูกยืดออกไปอีกครับ เพราะคุณกดครั้งหนึ่งมันรีคุณต้องกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งคุณโดนไปอีก2วินั่นเองนะครับ Favonius Codex โมนาก็ใช้ดีโคตรๆสำหรับคนที่ตั้งใจว่าจะกด burst ได้ตลอดแต่ว่ามันไม่ซีเรียสนะ เอาเป็นว่ามันเป็นชิ้นที่ผมมองว่ามันไม่จำเป็นต้องมีที่สุดแล้วอะเพราะว่า ในการเล่นนะปัจจุบันเนาะคุณสามารถให้โมนาไปถือ Prototype Amber แล้วก็ gen พลังงานให้ตัวเองได้เหมือนกันนะครับคือไม่ได้ gen ให้เพื่อนนะแต่ gen ให้ตัวเองได้แล้วก็ถือแล้วฮิวให้เพื่อนได้สามารถประหยัดสล็อตได้ฉะนั้นเรื่องคัมภีร์ผมมองว่าน่าจะไม่ค่อย work ที่สุดในบรรดาทั้งหมดเนาะส่วนธนูเนี่ยดิโอนาใช้ดีมากในกรณีที่คุณไม่มีแซก R3 คือแซก R3 คุณต้องยืด rotation นิดนึงนะครับถ้าแซก R4 เนี่ยกำลังดีเลยเนาะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้มีแซก R4 การที่คุณจะให้พวกดิโอนาไปใส่ฟาโวเพื่อ gen พลังงานเนี่ยมันคุ้มกว่าใส่ Elegy แน่นอนนะครับถ้าคุณใส่ Elegy Ayaka คุณต้องทำ ER ให้สูงขึ้นนั่นหมายความว่าคุณจะเสีย stat ไปครับเพื่อแลกกับ ATK 20% เนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่เป็นฟาโว Ayaka คุณไปทำ stat ได้เต็มที่ขึ้นสุดท้ายมันจะคุ้มค่ากว่านั่นเองนะครับผมก็เลยเชียร์ว่าฟาโวเนี้ยมันดีทุกชิ้นแหละส่วนหอกฟาโวไรเดนที่ไม่ได้มี C และเซียงหลิง C4 เอาไรเดนมาถือฟาโวมันโหดจัดรัสเซียอยู่แล้วนะครับทุกคนก็รู้จากคลิปไรเดน National ที่ควรใส่เป็นหอกฟาโวเนียสมากกว่าถ้าคุณมีเซียงหลิง C4 และไรเดนคุณมี C0 นั่นเองนะครับฉะนั้นอันนี้ก็เดี๋ยวลิงก์ที่ description เหมือนกันก็ไปดูเอาละกันนะครับ ฉะนั้นสรุปตรงนี้นะครับถ้าคุณอยากได้ทีม Frozen ตู้นี้ตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็น Rosaria หรือ Ayaka Rosaria ควรมี C2 เพื่อเพิ่มระยะเวลาของ ulti เราไปอีก 2 ครั้งครับ4วิมันก็คือ 2 ครั้งนั่นแหละเนาะหรือถ้าโชคดีคุณก็ได้ Ayaka มาเล่นแต่คำเตือนคือคุณต้องมีตัวแปะน้ำ2ตัวครับถ้าไม่มีจริงๆทีมไฟคุณอาจจะต้องย้ายไปเล่นเป็น mono ไฟซึ่งก็ใช้ได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นหูเต่าเซียงหลิงเบนเน็ตหรือดีลุกเซียงหลิงเบนเน็ตใช้ดีหมดแล้วใส่ลมมาลดต้านทาน1ตัวนะครับแล้วคุณก็ย้ายชิงชิวมาข้างล่างแทนเนาะแต่ถ้าคุณอยากเล่นสบายๆข้างบนก็ทำ Vaporize ได้ข้างล่างก็ทำ Frozen ได้ควรมีตัวแปะน้ำ2ตัวซึ่งตอนนี้ที่ใช้งานได้จริงก็จะมีอายาโตะชิงชิวโมนาครับโดยที่โมนาเป็นตัวละครที่คุณสามารถคิวได้ด้วยในตัวเดียวกันเพียงแค่คุณถือ Prototype Amber แล้วก็แจก buff ให้กับเพื่อนได้ด้วยนะครับฉะนั้นผมให้ภาษีโมนากับตี้ Frozen เนี่ยดีที่สุดแล้วก็โคโคมิอีกตัวหนึ่งนะครับทีนี้มันจะมีแค่ชิงชิวคนเดียวนะครับที่ณปัจจุบันสามารถนำไปเล่นกับตี้ Reverse Vaporize ได้นะครับตัวอื่นใช้ไม่ได้เลยฉะนั้น3ตัวที่เหลือเนี่ยเล่นได้แค่ทีม Frozen นะครับส่วน Sayu ถ้าคุณไม่มีจีนก็การที่จะเอามาเล่นกับทีมธาตุเดียวล้วนๆแล้วก็ใส่มาเพื่อฮิวเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วก็ Razor ถ้าใครชอบเล่นกายภาพตีเร็วๆตีมันๆน้องตอบโจทย์มากเช่นเดียวกันแค่ตอนนี้ยังไม่ meta เฉยๆนะตัวอาวุธดาบคือสิ่งที่ทุกคนอยากได้ครับผมดาบเล็กนะ <laughs> ส่วนดาบใหญ่เนี่ยถ้าใครมียูล่าแล้วคุณอยากจะเปิดดาบม่วงแล้วยูล่าคุณไม่ได้ถืออาวุธประจำตัวพิจารณาใส่ตัว Unforged ได้เช่นเดียวกันฉะนั้นตู้นี้สำหรับคนที่มียูล่าและอยากจะเปิดดาบม่วงเนี่ยผมใช้คำว่าคุ้มค่ามากเลยครับยกเว้นยูล่าคุณถืออาวุธประจำตัวแล้วจริงๆนะเว้ยถ้ามีวูฟหรืออาวุธประจำตัวโอเคคุณไม่ได้อยากได้ Unforged แล้วแหละถึงแม้ว่า Unforged มันจะดีกว่าแล้วก็ถึงเวลาคุณให้ทีมยูล่าเอาเปโตไปถือวูฟมา buff ให้แทนก็ได้ไงเพราะคุณต้องทำ Superconduct อยู่แล้วเนาะ condition แบบนี้ก็ได้ถ้าไม่ใช่ condition แบบนี้ก็ไม่แนะนำเพราะว่าคุณอาจจะไปเจอดาบชิ้นนี้ Choco Banana ที่คุณไม่อยากได้ก็ได้ส่วน4ดาว คุณควรจะมีนะที่ผมแนะนำนะครับ คือหอก Favonius Lance กับดาบ Favonius Sword ซึ่ง Favonius Sword จริงๆ ถ้าให้ดีคนมี 2 อันคือเบนเน็ต1เล่ม แล้วก็ชิงจิว1อันครับผม แล้วก็ธนู Favonius ก็ดีมากๆ ถ้าคุณไม่มีแซกที่ R3 หรือ R4 ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ส่วนเดอะเบลถ้าได้ก็ สวย